เส้นทางสุดสวยถือว่าโอกาสยังสดใสนะครับสำหรับทีมชาติไทย ถือว่าเป็นการประเดิม สอง นัดแรกของโค้ชใหม่อย่างแอนโทนีแฮสซันได้อย่างสวยงามครับผม สอง นัดเอาชนะแบบยิงแบบขาดลอยทั้ง สอง นัดเลยนะครับผม และนัดนี้เองทีมชาติไทยออกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาครับผมเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์โดยครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้เล่นดีกว่าศรีลังกาเลยนะครับผมแต่นี่เลยครับผมฮีโร่ของครึ่งแรก โอ้โหธนวัฒน์แบบซัดไกลเข้าไปอย่างสุดสวยครับ จบครึ่งแรกทีมชาติไทยนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังมาครับผมนักเตะไทยคนใหม่ที่เราอยากเห็นครับ จูดเบลครับผม นักเตะดีกรีลีกใหญ่อย่างอังกฤษครับผมจูดเบลครับทำไป สอง ประตูครับผมวันนี้โอ้โหถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมในการประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยในแบบในแมตช์ที่แบบเป็นแมตช์แบบเป็นทางการนะโอ้โหแบบสุดจริง ๆ ถือว่าโอกาสสดใสนะตอนนี้ทีมชาติไทยแข่งไปก่อน ห้า นัดตอนนี้ขึ้นไปอยู่อ่าหัวตารางนะครับ หรือว่าจ่าฝูงของกลุ่ม แต่เติร์กเนี่ยก็ยังแข่งกับไต้หวันนะครับผมซึ่งเติร์กก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะเอาชนะไปได้คือย้ำอีกทีนะ คือกลุ่มเนี้ยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันประตูได้เสียนะครับเขาวัดกัน head to head ครับเพราะฉะนั้นเรายังเหลือโอกาสที่จะเจอกับเติร์กอีกหนึ่งเกมนะครับผมประมาณต้นปีหน้าหรือประมาณเดือนมีนาครับผมประมาณวันที่ สามสิบ มีนา สามสิบเอ็ด มีนาครับผมปีหน้านะครับผมถ้าเกิดเราเอาชนะเติร์กได้นะสัก สอง ประตู สาม ประตูต่อศูนย์เนี่ยเราเข้ารอบแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบจ่าฝูงครับผม ถ้าฟอร์มแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้เติร์กก็เติร์กครับผมผมว่าไทยชนะได้แน่นอนครับ